อาจารย์ไพศาลแสนชัย นิมิต เรื่องศึกบางระจัน นิมิตนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในวันนี้ต้อนรับผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน ได้พูดคุยกันถึงเวลาประมาณสามทุ่ม ตัวข้าพเจ้าก็รู้สึกง่วงนอน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าจะต้องเดินทางไปโลกหน้า ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญที่ต้องทำเมื่อผมเข้านอนไปแล้ว ได้มองดูนาฬิกาเป็นเวลาสามทุ่มยี่สิบนาที เมื่อนอนไปแล้ว ได้หลับสนิทไปเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จึงได้นิมิตไป คือได้มีครูบาคันธา และท่านพญาพิงคราช ได้นำผมไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ท่านได้นำไปในลักษณะที่ปิวขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะไปก็ยังเห็นตัวเองนอนอยู่ในลักษณะตะแคงขวามือ และเหยียดตรง ท่านทั้งสองได้หันมองดูร่างที่ผมนอนอยู่ แล้วยิ้มใส่เล็กน้อย จึงได้พาปิวขึ้นไปนานพอสมควร ท่านได้พาลงสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นมีลักษณะโล่งกว้าง โดยได้ลงจุดศูนย์กลางของสถานที่แห่งนั้น แล้วท่านก็พาเดินตรงไปข้างหน้า ซึ่งเป็นหัวถนน ณ ที่หัวถนนนั้น มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นสองต้น ต้นไม้นี้มีลักษณะคล้ายต้นมะขามขนาดใหญ่ กิ่งก้านคล้ายๆต้นโพ ออกดอกคล้ายดอกทานตะวัน ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณนั้น ถนนเส้นนั้นกว้างประมาณสิบวา ความยาวสุดลูกหูลูกตา ท่านทั้งสองได้พาเดินผ่านบ้านเมือง บ้านเมืองนี้มีลักษณะเป็นศาลาจตุรมุขขนาดกว้าง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดี มีแสงระยิบระยับไปทั่วศาลาจตุรมุขนั้น มีเสียงดนตรีขับกล่อม ได้ยินมาแต่ไกล แต่ไม่เห็นตัวผู้เล่น ในบริเวณนั้น มีความชุ่มเย็นดี ทำให้มีความรู้สึกชื่นบานเย็น เย็นอกเย็นใจ ลืมความเป็นไปของโลกมนุษย์หมด ท่านทั้งสอง พาเดินไปเรื่อยๆ จนถึงกลางหมู่บ้าน หรือศาลาจตุรมุข ครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช ได้พาผมหยุด ที่ศาลาจตุรมุขหลังหนึ่ง ซึ่งณที่ตรงนั้นมีคนนั่งรออยู่แล้ว คนที่รออยู่นั้นเป็นผู้ชายวัยกลางคน อายุประมาณสี่สิบปี ไว้ผมแสกหน้า หน้าตาดุดัน รูปร่างผอมสูง สวมเสื้อแขนยาวสีฟ้า รัดรูปกำลังพอเหมาะกับรูปร่าง ชายคนนั้นนั่งคุกเข่าประนมมือขึ้น อยู่ในลักษณะเตรียมพร้อมรอต้อนรับ เมื่อคณะของผมได้หยุดยืนอยู่ตรงหน้าชายผู้นั้นแล้ว ชายผู้นั้นก็พูดออกมาว่า ขอกราบนมัสการครูบาคันธา ท่านพญาพิงคราช และขอสวัสดีกับนายไพศาลแสนชัย ตัวผมก็ได้ยกมือรับไหว้ ไหว้ท่าน ท่านพญาพิงคราช ได้พูดขึ้นมาว่า มีอะไรที่จะสั่งไปยังโลกมนุษย์ ก็สั่งไปได้แล้วนะ ถึงเวลาที่จะได้สั่งกัน ชายผู้นั้นพูดต่อไปว่า ข้าพเจ้ามีชื่อว่านายเมือง ได้สิ้นบุญจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้ว เมื่อบ้านบางระจันแตก เมื่อสิ้นบุญไปแล้ว ตัวข้าก็ได้เกิดเป็นสัมภเวสี อยู่ระยะหนึ่ง เมื่อใช้กรรมมาจนหมดบ้างแล้ว จึงได้มาเสวยสุขอยู่ที่นี่ ณ ที่นี้คือกองบุญ กองกุศล ของข้าพเจ้าที่ได้ทำไว้ในโลกมนุษย์ แล้วเกิดอานิสงส์อยู่บนโลกนี้ ตัวข้าพเจ้า สมัยมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นั้น ก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ร่วมรบกับทหารพม่า ในศึกบางระจัน ไพศาลเคยได้ยินไหม ที่โลกมนุษย์เขาเรียกว่าศึกบางระจัน ไพศาลตอบว่าเคยได้ยิน และเคยเรียนมาบ้างแล้ว วันนี้ตัวข้าจะได้เล่าเรื่องศึกบางระจัน ซึ่งบางสิ่งบางอย่าง โลกมนุษย์ยังไม่ทราบ ให้ได้รับทราบ สิ่งที่โลกมนุษย์ได้รู้แล้ว ตัวข้าก็จะไม่บอกให้ เพราะเรื่องนี้ตัวข้าไม่เล่า ก็จะไม่มีใครเล่าให้ฟังแล้ว เพราะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ปัจจุบันได้ไปเกิดในโลกมนุษย์กันหมดแล้ว และตัวข้าจะหมดบุญจากโลกนี้เพื่อไปเกิดในโลกมนุษย์เช่นกัน ทั้งนี้เพราะว่าตัวข้ายังไม่หมดเชื้อเกิด แล้วต้องไปตามวัฏฏะสงสาร ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ และตัวข้าพเจ้าจะได้ไปเกิดในเมืองมนุษย์ ในปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสี่สิบ เดือนหก ขึ้นแปดค่ำ มาถึงขอให้ไพศาลตั้งอกตั้งใจฟัง มาถึงตอนนี้ครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช ก็ได้สะกิดให้ข้าพเจ้านายไพศาลนั่งฟัง ตัวผมนายไพศาลจึงได้ตั้งใจฟัง จากนั้นนายเมืองก็ได้เล่าเรื่องศึกบางระจันให้ข้าพเจ้าฟังดังนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด เดือนสาม วันจันทร์ แรมสองค่ำ ตั้งแต่ตอนเย็นมีการรบกันอย่างดุเดือด ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็สู้กันอย่างที่โลกมนุษย์เขารู้กันแล้ว ตัวข้าไม่ขอเล่า จะขอกล่าวเฉพาะเกี่ยวกับบุคคลที่ประวัติศาสตร์ได้ลืมไป และบุญบาปนี้แต่ละบุคคลได้ทำไว้ และมีผลตามมาในชาติปัจจุบัน ของการเวียนว่ายตายเกิด ของแต่ละบุคคล คือบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับพม่าในครั้งนั้น นอกจากที่โลกมนุษย์ได้รู้ก็คือ หนึ่ง นายจันหนวดเขี้ยว สอง นายโชติ สาม นายโดก สี่ นายทองแก้ว ห้า นายทองหมิน หก นายทองแสงใหญ่ เจ็ด นายแท่น แปด นายเมือง เก้า ขุนสวรรค์ สิบ พันเรือง สิบเอ็ด นายอิน สิบสอง นายฐาน สิบสาม นายม่วง สิบสี่ นายทองใส สิบห้า นายทองรัก สิบหก นายถู สิบเจ็ด ขุนมิ่ง สิบแปด พันแสง สิบเก้า นายผันขายาว ยี่สิบ นายเมืองแก้ว ยี่สิบเอ็ด นายเมืองทอง ยี่สิบสอง นายหัด ยี่สิบสาม นายอิ่ม ยี่สิบสี่ นายผัว ยี่สิบห้า นายผิว ยี่สิบหก นายผาด ยี่สิบเจ็ด นายโกง ยี่สิบแปด ขุนเพชร ยี่สิบเก้า นายเนือง สามสิบ นายเข็ม สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า เป็นผู้หญิงช่วยออกรบดังนี้ สามสิบเอ็ด นางทองศรี สามสิบสอง นางพิมพ์ สามสิบสาม นายหยอด สามสิบสี่ นางเทียม สามสิบห้า นางบุ ด้านกุศลของคนกลุ่มนี้นายเมืองได้เล่าว่าได้ช่วยกันสร้างวัดวาอาราม ได้ปั้นก้อนอิฐ ช่อฟ้า และบูรณะวัดหลายวัด ซึ่งเป็นการสร้างบุญก่อนที่จะสู้ศึกกับพม่า ในการทำการก่อสร้างและทำนุบำรุงพุทธศาสนาในครั้งนั้น กลุ่มนี้ได้ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ ทั้งกาย วาจา และใจ สิ่งของพร้อมด้วยศรัทธาปสาทะ เมื่อทำบุญถวายทานในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ได้รวมตัวกันอธิษฐานจิต ต่อพระเถระเจ้า ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ที่นิมนต์มาในครั้งนั้นเก้ารูปดังนี้ หนึ่ง ท่านเถระเจ้าสิริจันโท สอง ท่านเถระเจ้า ธรรมโชติ สาม ท่านเถระเจ้า จันทรังสี สี่ ท่านเถระเจ้า จันทโชโต ห้า ท่านเถระเจ้า อัฏฐโชติ หก ท่านเถระเจ้า สิริปัญญู เจ็ด ท่านเถระเจ้า ชัยชะวังสู แปด ท่านเถระเจ้า คุณสัมปันโน เก้า ท่านเถระเจ้า ญาณวิสุทโธ หลังจากอธิษฐานจิตเสร็จแล้ว ทุกคนก็ได้หยาดน้ำลงดิน เพื่อบอกให้พระแม่ธรณี และโลกทั้งสามได้รับรู้รับทราบ ส่วนต้นดอกอกุศลคนกลุ่มนี้ก็ได้ทำไว้เป็นครั้งคราว ทั้งโดยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ เช่น ว่าบางคนก็ชอบฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ ผู้ที่ผิดศีลข้อนี้มากที่สุด คือนางบุ ฉะนั้นทั้งบุญและบาปชาตินั้น ก็ได้ซัดเหวี่ยงให้แต่ละคนไปเกิดตามแรงบุญและแรงบาปในชาตินั้น ซึ่งบางคนก็สมปรารถนาตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้ ซึ่งแต่ละคนก็ได้เวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายจันหนวดเขี้ยว เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหาร ชื่อขจร จิตวิเศษ สอง นายโชติ เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหาร ชื่อ ไพบูลย์เอมพันธ์ รองผบทบ สาม นายดอก เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหาร ชื่อ มงคลอัมพรพิสิทธิ์ สี่ นายทองแก้ว เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหาร ชื่อถวัน แสวงพันธ์ ห้า นายทองหมินเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อประจักษ์สว่างจิต นอกราชการ หก นายทองแสงใหญ่เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ เชษฐาฐานจรูผู้ช่วยผบทบ เจ็ด นายแทนเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ ชัดชมกันหลงเกษียณแล้ว แปด นายเมืองคือตัวข้าเองพูดแล้วก็หัวเราะ เก้า ขุนสวรรค์เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ บัณฑิตมลายอริสูรมทพหนึ่ง สิบเอ็ด นายอินเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อจารุเกียรติชัยวงศ์ สิบสอง นายฐานเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ พัฒนะพุทธานานนท์ สิบสาม นายม่วงเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อชาญบุญประเสริฐ สิบสี่ นายทองใส เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อโชคชัยหงทอง สิบห้า นายทองรักเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อวันชัยเรืองตระกูลรองผบทบเกษียณแล้ว สิบหก นายโถ เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อจรวยวงสายันเกษียณแล้ว สิบเจ็ด ขุนมิ่งเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อกมลเตชะตุงคะ เกษียณแล้ว สิบแปด พันแสงเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อสงัด ชะลออยู่ถึงแก่กรรมแล้ว สิบเก้า นายผันขายาวเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อกันพิมานทิพย์เกษียณแล้ว ยี่สิบ นายเมืองแก้วเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อวรนาถอภิจารีเกษียณแล้ว ยี่สิบเอ็ด นายเมืองทองเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อสุรยุทธ์จุลานนท์มพสอง ยี่สิบสอง นายหัดเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อกมล พลาสินผบทบ ยี่สิบสาม นายอิ่ม เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อสุเทพศรีวรา ยี่สิบสี่ นายผัวเกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อสายหยุดเกิดผลผบสูงสุดเกษียณแล้ว ยี่สิบห้า นายผิว เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ เทียนชัยสิริสัมพันธ์ รองผบทบเกษียณแล้ว ยี่สิบหก นายผาด เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ เสริม ณนคร ผบทบเกษียณแล้ว ยี่สิบเจ็ด นายทัศน์ เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ ธงชัยโพธิภูลศิลป์ ยี่สิบแปด ขุนเพชร เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ ป่านเทพ ภูวนาถนุรักษ์ มทพสอง ยี่สิบเก้า นายเนือง เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ รวมศักดิ์ ชัยโกมินทร์ มทพสาม เกษียณแล้ว สามสิบ นายเข็บ เกิดมาชาตินี้เป็นนายทหารชื่อ พัก มีนกนิษฐ์ บุคคลที่เป็นทหารทั้งหมดเป็นนายทหาร ตัวข้าพเจ้า นายเมือง ไม่ขอบอกชื่อที่อยู่ไว้ เพราะต่อไปภายหน้าจะเป็นหน้าที่คนอื่น จะบอกให้ สามสิบเอ็ด นางทองศรีเกิดมาชาตินี้เป็นนายตำรวจชื่อ วิวัฒน์สุทธิฤทธิ์ อยู่โรงพักอุทัยธานี สามสิบสอง นางพิมพ์ เกิดมาชาตินี้เป็นนายตำรวจ ชื่อ เทพสวัสดิ์สุภาวัน อยู่โรงพักเชียงใหม่ สามสิบสาม นางหยอด เกิดมาชาตินี้เป็นนายตำรวจชื่อ สิทธามั่นดี อยู่โรงพักเชียงใหม่ สามสิบสี่ นางเทียม เกิดมาชาตินี้เป็นหมู อยู่ในป่าดงพญาเย็น สามสิบห้า นางบุ เกิดมาชาตินี้เป็นชาย ชื่อสุชน ภูลสุข อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลหาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรัง คนคนนี้จะได้รับอกุศลกรรมที่ได้ทำไว้ในอดีต ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับกรรมอะไร ให้ไปถามเอาเอง เสร็จแล้วนายเนืองก็ได้บอกว่า เรื่องนี้เปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะยังไม่มาอยู่ตามที่บอกไว้ ถ้าเปิดเผยไปก่อน ดังนั้นขอให้เก็บเรื่องนี้ อย่าบอกให้ใครทราบ และเรื่องที่เล่ามา มนุษย์โลกก็ยังไม่ทราบในเรื่องนี้เลย ตัวข้าจึงบอกให้เพื่อเอาบุญเนาะ ส่วนพระเถระเจ้าคณะนี้ ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานเวลาทำบุญ ปัจจุบันได้มาเกิดในโลกมนุษย์แล้วมีชื่อว่าดังนี้ หนึ่ง ท่านเถระเจ้าสิริจันโท ขณะนี้เป็นเทพเทวา ชาตินี้ชื่อหลวงพ่อเปลี่ยนหรือพระวิสุทธิรังสีวัดชัยชุมพลชนะสงคราม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มรณภาพแล้ว สอง ท่านเถระเจ้าธรรมโชติเกิดมาชาตินี้ชื่อหลวงพ่อกันวัดพระญาติอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมรณภาพแล้ว สาม ท่านเถระเจ้าจันทรังสีเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่าหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีมรณภาพแล้ว สี่ ท่านเถระเจ้าจันทโชโตเกิดมาชาตินี้มีชื่อหลวงพ่อหนุ่งวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณบุรีมรณภาพแล้ว ห้า ท่านเถระเจ้าอัฏฐโชติเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่าหลวงพ่อศรีวัดถ้ำเขาขุนนาคจังหวัดนครสวรรค์มรณภาพแล้ว หก ท่านเถระเจ้าสิริปัญญูเกิดมาชาตินี้ชื่อว่าหลวงปู่ดีวัดเทวสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีมรณภาพแล้ว เจ็ด ท่านเถระเจ้าชัยวังสู เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า หลวงพ่อฉายวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยา มรณภาพแล้ว แปด ท่านเถระเจ้าคุณสัมปันโนเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า หลวงพ่อทองเจือ จินตการูวัดราชบพิตรกรุงเทพ เก้า ท่านเถระเจ้าญาณวิสุทโธ เกิดมาชาตินี้ชื่อหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร วัดที่ได้ช่วยกันสร้างในชาตินั้นปัจจุบันก็ยังเป็นวัดอยู่ก็คือ หนึ่ง วัดโพธิลังกา สอง วัดพระปาง สาม วัดโพเก้าต้น สี่ วัดตโนด ไพศาลนายเนืองพูดขึ้นมาเพื่อเตือนสติตัวผมและให้ผมตั้งใจฟังมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้ถ้าเวลาได้พบผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้ว ก็ขอบอกพวกเขาเหล่านั้นด้วยว่าอย่าได้ประมาทในศีลห้ารักษาศีลห้าให้มั่นคง หมั่นรักษาศีลทานภาวนาอย่าให้ขาดอย่าให้หลงในลาภในยศสรรเสริญเพราะของเหล่านี้เปรียบเสมือนน้ำผึ้งผสมยาพิษ และถ้าหากเขาเหล่านี้ มั่นอยู่ในศีล ในทาน ในภาวนาแล้ว ชีวิตชาตินี้และชาติหน้าก็จะดีกว่านี้ ก็คือชาติต่อไปเขาจะได้มาเกิดในโลกมนุษย์ ได้ชื่อว่าจุดๆๆถ้าหากผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มีความสนใจให้ติดต่อมาทางผมได้ ผมจะพิจารณาเป็นรายๆไป สุดท้ายนายเมืองก็ได้พูดกับผมว่าสิ่งที่พูดไปจำได้ไหม ผมก็บอกว่าจำได้แล้ว กฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้จำได้ไหม ผมได้บอกว่าจำได้ เสร็จแล้วท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชก็ได้ลาจากที่นายเมืองนั้น เพื่อไปรับรู้รับทราบเรื่องราวของคนอื่นๆอีก ในคืนนั้นหลังจากได้เรื่องราวมากมายแล้ว คือประมาณห้าเรื่อง ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชก็ได้พาผมกลับมา ก็อยู่ในลักษณะปิวลงมา ถึงที่ไหนก็ไม่รู้ ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อผมดูนาฬิกา ก็เป็นเวลาตีห้าสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นิมิตดังกล่าว อย่างนิมิตความฝัน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล มังคลังนิมิตตัง